สวัสดีจ้า น้องข้าวสวยมารายงานตัวแล้ว โอ้ยลูกแม่ อะไรก็หยิบใส่ปากไปหมดเลย ตอนนี้น้องข้าวสวยก็อายุแปดเดือนเต็มแล้วนะจ๊ะ นู่นนู่นใครมา บัวลอยมาครับ บัวลอย เขาก็ยังหวาดระแวงว่าจะมีอะไรตามมาข้างหลังมาไหม เขากลัวแมวตัวอื่นมากัดเขานะคะ อ่ะ โอเค โล่ง มาได้ละ นี่ พี่บัวลอยนี่ก็จะอยู่คู่กับน้องข้าวสวยมาเลยนะ จะอยู่ด้วยกันตลอด อุ๊ย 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 จะตกไหม จะตกไหม เกือบไปแล้ว เกือบตก อุ๊ย อะไรก็เอาใส่ปาก นี่ลูกโป่ง ของเล่นน่ะ เอามาให้เล่นน่ะ ไม่ได้เอามาให้อมนะลูก น้องข้าวสวย อ้าว อ้าว จะเอากิ๊บใส่ปากอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆ เด็กแปดเดือนก็อะไรก็จะเอาใส่ปากนะ จะอมน้องแบบว่าน้องก็เป็นวัยที่น้องกำลังอมสิ่งของนะคะ ตาเอ น้องข้าวสวย <laughs> นี่น้องจะติดคุณแม่มาก น้องจะไม่ห่างตัวเลยนะ นี่ บัวลอย ก็จะมันนอนหลับทั้งวัน เดี๋ยวก็ง่วง เดี๋ยวก็ง่วง ไม่รู้อะไร กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน เนี่ย กระโดดขึ้นมา นั่งใส่คอมแม่ แม่กำลังทำงานอยู่ บัวลอยก็ขึ้นมานอนทับ สงสัยน้องจะหิวนะคะ ตาเอ๋ บัวลอยทำอะไรเนี่ย นี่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  ดื้อไหม บัวลอยดื้อไหม เวลาเขาเล่นเขาก็เล่นนะคะ เนี่ย เขาดื้อนะ บัวลอยอ่ะ เวลาบทที่เขาจะดื้อเขาก็ดื้อนะ ดื้อมากเลย เนี่ย ดูสิ ดูสิ เขาจะกระโดดใส่กล่องอ่ะ
Three, two,
เนี่ยโอ้ย
one.
<laughs> เดี๋ยวเขาก็จะกระโดด เล็บก็ยาว หาอะไรลูก หาจิ้งจกเหรอครับ หาจิ้งจกใช่ไหม หาไม่เจอ บัวลอยหาจิ้งจกไม่เจอ ตาเอ๋ บัวลอยหาจิ้งจกไม่เจอครับ หาเจอไหม หาไม่เจอ เอา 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 กังฟู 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 อึด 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 นี่ <laughs> ก็ยังหาจิ้งจกต่อไป วันนี้น้องข้าวสวยกับพี่บัวลอยก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ